สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด โรงงานไฟไหม้เสียหาย เจ็ดสิบ ล้าน แต่สิ่งที่เจ้านายทำ คนงานน้ำตานอง วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีที่ก่อนหน้านี้บริษัทโฮมแม็กโฮลดิ้งจำกัด โรงงานเฟอร์นิเจอร์โซนโรงงานประเทศจีน นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ ตำบลมาบยางพร อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นล่าสุดมีรายงานว่าบริเวณโรงงานดังกล่าว แม้ไฟจะสงบลงแล้ว แต่ยังมีควันไฟครุกรุ่นอยู่ในอาคาร ทำให้เกรงว่าเปลวไฟจะเกิดปะทุลุกไหม้ขึ้นมาอีกครั้ง เนื่องจากในอาคารของโรงงานมีกล่องกระดาษและวัสดุที่เป็นเชื้อไฟอยู่จำนวนมาก จึงต้องมีการจัดวางกำลังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและรถดับเพลิงระวังเหตุอย่างใกล้ชิด เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้สั่งปิดโรงงานแห่งนี้จนกว่าจะดำเนินการตรวจสอบแล้วเสร็จโดยค่าความเสียหายจากเหตุไฟไหม้ครั้งนี้ อาจจะถึงขั้นทำให้โรงงานแห่งนี้ปิดกิจการได้เลย เพราะไฟได้เผาไหม้เครื่องจักรและอาคารเสียหายทั้งหมด ประเมินความเสียหายไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท ส่วนสาเหตุการเกิดไฟไหม้นั้น แม่บ้านของโรงงานระบุว่าช่วงที่เกิดเหตุนั้นมีตนและชาวจีนอยู่ในโรงงานเพียง สาม คน โดยไฟได้ลุกไหม้ขึ้นบริเวณตู้เครื่องทำน้ำอุ่นน้ำเย็น ที่ตั้งอยู่หน้าห้องครัว ก่อนจะลุกลามติดกล่องกระดาษและวัสดุอื่นๆภายในอาคารอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ครั้งนี้ นอกจากโรงงานจะถูกเผาวอดแล้ว ยังกระทบกับคนงานของโรงงานแห่งนี้เกือบ สี่ร้อย คน ต้องเคว้งคว้างเหมือนถูกลอยแพและไม่รู้ว่าจะได้รับเงินค่าจ้างหรือไม่ ซึ่งโรงงานกำหนดจ่ายค่าจ้างทุกวันที่ห้าของเดือนนางสาวบีหนึ่งในคนงานโรงงานแห่งนี้ถึงกับปาดน้ำตาร้องไห้ เพราะกลัวจะไม่ได้รับเงินเดือน หลังเดินทางมาโรงงานสอบถามผู้บริหารโรงงานถึงเรื่องค่าจ้าง และไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนว่าจะจ่ายค่าจ้างคนงานหรือไม่จ่าย และจะจ่ายเมื่อไร พร้อมทั้งวิงวอนขอให้ผู้บริหารโรงงานเห็นใจ หากไม่ได้รับเงินค่าจ้าง พวกตนต้องเดือดร้อนกันทั่วหน้า ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ขอบคุณครับ